เรื่อยเงินรถมา
สวัสดีครับ มื้อนี้ติดตามอาจารย์โกยพี่น้อง ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ ผมทวีคนเดิมเดินทางมาฮอด ทางท่าพระขอนแก่นแล้วพี่น้องนะครับ อาจารย์โกยงวดที่ผ่านมาเข้าที่91ตรงๆเลยเด้อพี่น้องนะครับ เลขเพิ่นเข้า91ตรงๆเลยนะครับมื้อนี้มาติดตามฮอดทงไฮ่ทงนาเพิ่นพี่น้องนะครับ เพิ่นถืกหลายพี่น้องแล้วก็เพิ่นให้เลข3ตัวไทบ้านถืกนำเพิ่นหลายหมื่นพี่น้องนะครับเมื่อคืนได้เลี้ยงฉลองกันเบิดคืนพี่น้องนะครับ โทรหาทวีคนเดิมตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเลขออกโทรหาผมให้ผมมานะครับวันนี้มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเอานำอาจารย์โกยนะครับ เพิ่นให้เลขวิ่ง9เม็ดเดียวเพิ่นจับคู่ให้91ตรงตรงเลยพี่น้องนะครับมื้อนี้มาถึงเพิ่นแล้ว พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเบิ่งล่อชมเบิ่งนำกัน ว่างวดนี้อาจารย์โกยเพิ่นจะให้แนวทางเฮาตัวใดพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ป้าเข่าหน้าเพิ่นละพี่น้องนะครับเพิ่นอยู่กับหลานเอาหลานพร้อมพี่น้องยากพ่อแม่เพิ่นก็ไปทำงานทำการ นะครับ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยเอาลูกเอาหลานนำก็เลยมีเวลาเอาเลขแนวทางให้ทวีคนเดิมได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขก็เบิ่งหลักฐานเก่าซะก่อนบัดนี้ นะครับ เบิ่งหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือของเก่าของอาจารย์โกยเด้อพี่น้องนะครับ นี่อาจารย์โกยงวดประจำวันที่1กันยายนหลักฐานเก่าหรือ DMA 9พี่น้อง เพิ่นให้9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับเอาลูดที่หลักเก้าเพิ่นจับคู่ให้90 91พี่น้องเขาที่91วงกลม นะครับเพิ่น นะครับเพิ่นวงกลมที่90กับ91พี่น้องเขาที่91เต็มเต็มพี่น้องสำหรับเลขของอาจารย์โกยได้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นก็นั่งถ่าเฮาอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับอยู่กับหลานนะครับน้องมะลิ นะครับน้องมะลิพอได้ซื้อขนมขนมแล้วพี่น้องเด้อบ่ได้โศกบ่ได้หมานน้ำเปิ้นนะครับงวดนี้ก็ซื้อน้ำเปิ้นเนี่ยพี่น้องนะครับเอางวดที่ผ่านมาพี่น้องก็อาจสิบ่ได้ซื้ออาจสิเบิ่งซื่อๆนะครับงวดนี้ครับพี่น้องถ้ามักก็ค่อยซื้อค่อยจัดได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคนในบ้านนะครับถือน้ำเพิ่นหลายหมื่นพี่น้องนะครับถือฮอด3ตัวเพิ่นละพี่น้องนะครับงวดเลขออกเพิ่นบอกตรงตรงเลยเลขพี่น้องนะครับเพิ่นบอก91เต็มๆให้ซื้อซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายว่าซั่นพี่น้อง นะครับพี่น้องเบื้องหลักฐานเก่าเป็นที่เรียบร้อยวันนี้มาถามมาคุยกับอาจารย์กุยหรือว่าตาน้องมะลินำกันว่าเพิ่นเห็นแนวทางตัวใดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์กุยครับ เอาได้ยินข่าวว่าโทรหาแอดทวีคนเดิมตั้งแต่เมื่อวานนี่โชคมานลายตี
ลูกมันเนี่ยอยู่พอได้กินได้อย่างนี้ละ
ครับเสียงตุ้นจนอยู่
พ่อ เออ พอได้ อยู่ได้เศร้านี่ล่ะพอได้ซื้อปลาทูกิน
ครับพอได้ซื้อนมให้หลานเนาะ
ซื้อนมให้ลูกให้หลาน
นั่นหลานน้อยเพิ่นพี่น้องน้องมะลิแต่ก่อนบอกสีงวดซ้อนไปที่พี่น้องแล้วงวดนี้พระท่านได้เว้าอยู่พี่น้องตัวเลข นี่อาจารย์แดงพี่น้องนะครับหรืออาจารย์โกยพี่น้องเพิ่นก็ซื
เพิ่นก็ถือ้น้ำอยู่
อแดงคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาตั้งฉายาอาจารย์โกย
เพิ่น ถือน้ำอยู่เพิ่นก็ถือเบิดบ้านเบิดหยังล่ะ
ครับ
พอได้กินได้อยากน้ำกันล่ะตัวละ19ก็เสียอยู่ในบอกเพิ่นว่าซั่นล่ะ
งวดก้อนนั่นน่ะ
งวดก่อน
โอ
งวดวันที่ 1เพิ่นถามก็เลยบอกเพิ่น
้ ครับ
บอกแล้วเพิ่นก็ซื้อ บางทีก็ว่าลืมซื้อเพิ่นก็เลยว่าถือ
ครับบางคนก็ลืมซื้อเห็นบ่
บางคนลืมซื้อเบิ่งน้ำกันอยู่
ครับ
บอกน้ำกันอยู่นั่นล่ะ
ครับ ก็
คุยกันไปกินไปมาเห็นโอ้ยถึงเรียกว่า
ครับ
สิเบิ่งตัวตาลเนาะพ่อมันได้เห็น ฟังเราจะสิหลายเนาะมีน้อยสิน้อยก็แล้วมีหลายก็สิลองมึง
ครับ
พอได้กินได้อยากอยู่ดิแต่เก่าเนาะ
ครับ
พอได้ ถ้ามันถือมากอะพอได้ซื้อของมันกินอยู่
ครับ
แม่นว่าล่ะ
ครับ
นี่กันแล้วเราก็อยู่จังไดล่ะมันบ่ มันก็ถือผู้ถือก็ถือกำบานเราก็ถือหลาย นี่แล้วเรา ต้องแต่ว่าจะสัววางได้ละ
ถือหลายที่วันอันซื้อน้ำมันถือไอ้ถือเขาว่าได้เลี้ยงกันฉลองกันเมื่อคืนโทรมาหาผม
ฉลองยังงานคุณแล้ว
โอ้โตแล้วเลิกจากทุ่มบ่เนี่ยเลิกกัน
4-5 ทุ่มเวลา
ว่าโธ่ถือเลข19เนี่ย มันบ่ได้กลับเนาะ
19
ตัวเดียวคู่รูที่วงกลมก็
ซื้อ
90กับ19เนาะ
ซื้อตัวเดียวโคโล
ครับบ่ต้องกลับแม่ข้างล่างพร้อม ล่างบน ปาดโธ่
ซื้อบนซื้อล่าง
วันก่อนๆก็ให้ถือแต่ว่าผมลงบ่เบิดเนาะ วันก่อนอาจารย์กวยเพิ่นให้ถือ นะครับผมลงตัวเลขเพิ่นแค่2ตัวพี่น้องลงบ่เบิดพี่น้องงวดนี้ลงเบิดตัวเข่าเต็มเต็มเลยพี่น้องนี่งวดนี้ลงเบิดตัวเลยเด้พี่น้อง4ตัวนี่นะครับก่อนผมลงแค่2ตัวพี่น้องผมก็หาเบิ่งผมลืมข้าวเขาได้บ่พี่น้องข้าวเว้ากับ FC หลายท่าน นะครับงวดก่อนนี่ผมลง
สี่เบิ่งเจ้ามัน
ครับบัดนี้ งวดล่าสุดตรงนึงผมลงเบิดตัวทั้ง90ทั้ง59ทั้ง89 98ทั้ง9119พี่น้องเขาที่91เต็มเต็มแล้วงวดที่ผ่านมาวันนึงพี่น้องนะครับเพิ่นโทรหาผมเจ้ามือขึ้น ให้มากินน้ำพี่น้องนะครับเพิ่นถือหลายพี่น้องไทยบ้านเพิ่นถือน้ำอาจารย์กุยนะครับถือเบิดบ้านเนาะ
ครับถือว่าบาท
แต่ว่าก็บ่ถือหลายปานใดแต่ว่าถือสุคนอยู่
ถือพอได้ซื้อ ขนมถึงกินเป็นละ พอได้ฟังคนละ30 บาท50 บาทไปเบิ่งเท่าละ
ครับผม พี่น้องบาทนี้ งวดประจำวันที่16ของอาจารย์กุยได้พี่น้องเด้อนะครับเพิ่นให้แนวทางตัวใดอาจารย์ให้ตัวใดแน่ลองเว้ามาเบิ่งดู
280 3ตัว
ครับผม
14 15
ครับ
21
ครับ
80
นี่สี่ตัวคือเก่าเป็นบ่
ครับสี่ตัวนี้
เอาเต็มชุดคือเก่า งวดก่อนๆผมลงให้สองตัวเนาะ
ครับ
มันก็ลงบ่เบิดตัวเลขเพิ่นเข่าได้อพี่น้อง ห้องตายอยู่อาจารย์กวยว่าเบิ่งคลิปโอ้ย Thawi คนเดิมมันก็บ่ลงให้เบิดว่าท่านว่าด่าผมพร้อมพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่นเข่ามานี่ตามที่จริงงวดก่อนเข่าได้อพี่น้องนะครับงวดล่าสุดเพิ่นนึงก็เข่าที่91นะครับผมลงให้เพิ่นแค่2ตัวเลขเพิ่นมีอยู่4ชุด4หางสูงวดพี่น้องงวดนี้เน้นตัวไหนครับอาจารย์ครับ
41
4114ติ
เออ 4114เออตัวคน414
ตัววงกลมเนี่ย ครับ14ด้วยพี่น้องนะครับของอาจารย์โกย
มันใจอยู่ดอก
งวดที่ มั่นใจมันบ่
เออมันใจตรงนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวงวดเนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เอาพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพี่น้อง FC เพิ่นซื้อนำเพิ่นสิได้เงินได้ทองเพิ่นก็จะได้เห็นลูกเห็นหลานหลานน้อยเพิ่นพี่น้องนะครับถูกน้ำอาจารย์ก็อย่าลืมค่าขนมเพิ่นได้พี่น้องเด้อนะครับปูละ100 200ตืมกันไปนะครับเพิ่นก็เลี้ยงหลานพร้อมให้แนวทางพร้อมนะครับของอาจารย์โกยพี่น้องนะครับเอาบัดนี้นะบัดนี้ผมวางนี่ก็ได้ นะพี่น้องนะครับนี่คืออาจารย์โกยให้แนวทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเพิ่นก็ส่งสียากแน่หลานเพิ่นก็ บ่ยากดอกพี่น้องหลานเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเฮาก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องทำคลิปโดนหลายก็บ่ดีพี่น้องเนาะ สำหรับอาจารย์โกยงวดนี้ นะครับเพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ฝากบอกพี่น้อง FC เพิ่นสู่ทุกคนแน่
โอ้ซื้อน้ำนี้เด้อครับที่วันนี้สิร่ำรวยละเฮา
ครับ
ซื้องวดนี้ถือคือหรอก
ครับตามที่จริงเราถึง3 งวดเลยได้พี่น้อง
เออ เขามาสามงวดนี้ละ
ครับ
ซื้อเบิ่ง ลองมึงจักร้อยเงิน200เงินไงดอก
ครับ
ซื้อหลายซื้อหลาย
ครับ
<laughs> ครับ
ซื้อได้หลายแน่เพราะได้ลูกหลานกินขนมน้ำแน่
ซื้อ เออซื้อหลายก็ได้หลายเนี่ย
ซื้อหลายก็ได้หลายแหละพี่น้องนะครับเมื่อนี้เพิ่นกาดหน้าสดใสพี่น้องเรียกเขาอยู่ดอกพี่น้องนะครับงวดก่อนๆก็มาทำคลิปกับเพิ่นหน้าเพิ่นก็สดใสดีนะครับหน้าบ่ดำบ่หมองคือแต่ก่อนๆพี่น้องนะครับเลขก็ที่เขาอยู่ดอกซ้อมเบิงนะครับของอาจารย์โกย
ได้วันนี้ละ ได้งวดนี้ละ
วันนี้ก็จะได้หลายเนาะอาจารย์เนาะ
ซื้อเออซื้อน้ำเด้อ
เพราะว่า
ก็ว่าซื้อเด้อซื้อเด้อ
ซื้อเดินว่าอาจารย์เนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปเพิ่นมานี่ก็สังเกตเบิ่งแล้วงวดที่ผมบ่ลงให้เพิ่นก็เข้าเต็มๆนะครับงวดล่าสุดนึงผมลงให้เบิดทั้ง4ชุด4หางก็เข้า91เต็มๆงวดนี้ก็ลงเบิดทั้ง4ชุดเด้อพี่น้อง นะครับแต่ที่ออกตัวใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะอาจารย์เนาะแต่อยู่ในนี่ล่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกันท้ายคลิปแล้ว
ครับ บ่หลายตัวดอกบ่หลายปานใดดอกเรียก
ครับ เลขอะ มีแค่280เนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็14 15แล้วก็21แล้วก็80ได้พี่น้องเด้อ นะครับให้ซื้อล่างซื้อบนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ซื้อล่างซื้อบนนะครับนี่คือเลขของอาจารย์กวยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 พี่น้องงวดที่ผ่านมาแตกที่ 91 ตรงๆงวดนี้เพื่อนให้280 14 15 21 แล้วก็ 80 ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องท้ายคลิปแล้วนะครับก่อนที่อำลาพาจากก่อนที่จบคลิปนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งได้พี่น้องเด้อเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องนะครับเอาที่จบคลิปแล้วก็ขอขอบคุณนะครับลืมบ่ได้ก็คืออาจารย์โกย
เอ อลำรวยเด้อ
ครับ
อีกที่ลำรวยน้ำกันบัดนี่เอาแน่ๆรถบัดนี่
ครับ
ลาดบ่สิ้นละเข้าวันเนี่ย
ครับ
ลำรวยอยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
สู่ทุกคนรวยสู่คนหัวหน้าทีวีก็รวยเบิ่งหัวน้ำหัวหน้าทีวีก็ได้ดอกเบิ่งคลิปก็ได้ดอก
ครับผม ครับพี่น้องนะครับได้ยินจากอาจารย์โกยัเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับผม
คร บ
ครับเอาพี่น้องนะครับถ่ายคลิปเราเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังสุขสู่คนเฮงๆปังๆงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 พี่น้องนะครับ3งวดติดพี่น้องของอาจารย์โกยนะครับงวดแรกผมลงให้บ่เบิดแล้วงวดที่2กับเข่างวดที่3กับเข่าที่91งวดนี้สิเป็นยังไงพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันให้กำลังแรงใจกันครับพี่น้องฮักกันแพงกันสำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งอีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ